สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใบหม่อนนะครับ จากข้อมูลที่คุณผู้ฟังส่งมาให้เราเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันก็แค่ใบไม้ให้หนอนไหมกินหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ภาพจำมันเป็นแบบนั้นจริง
แต่พอเรามาดูข้อมูลที่คุณผู้ฟังให้มาเจาะลึกๆนะครับ โห มันมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจข้อมูลกันครับว่า จริง ๆ แล้วใบหม่อนเนี่ยมันมีสารอะไรดีๆ บ้าง มีประโยชน์ยังไง แล้วเราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบไหน เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดที่ผมว่ามันสะดุดตามากในข้อมูลชุดนี้คือเรื่องที่ว่า ใบหม่อนเนี่ยอาจจะช่วยเรื่องคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้
ๆ ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
ตรงนี้แหละครับ มันทำงานยังไงกันแน่ครับ
คือในใบหม่อนนะคะ มันมีสารสำคัญตัวหนึ่งชื่อ deoxynojirimycin
Deoxy ขออีกทีนะครับ
deoxynojirimycin ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า DNJ ก็ได้
อ๋อ DNJ นะครับ
ค่ะ สารตัวนี้กลไกของมันค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึง คือมันจะไปชะลอการทำงานของเอนไซม์ในลำไส้เล็ก
เอนไซม์ที่ใช้ย่อย
ใช่ค่ะ เอนไซม์ที่ย่อยพวกคาร์โบไฮเดรต พอมันทำงานช้าลง การย่อยแล้วก็การดูดซึมน้ำตาลเข้าเลือดเรามันก็จะช้าลงไปด้วย
อ๋อ อย่างนี้นี่เองก็คือไม่ได้บล็อกแต่ทำให้มันช้าลง
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาล โดยเฉพาะหลังกินอาหาร หรือผู้ป่วยเบาหวานบางกลุ่มนะคะ
โห ฟังดูละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามาจากใบไม้ธรรมดาธรรมดา แล้วในข้อมูลที่อ่านดูเหมือนไม่ได้มีแค่เรื่องน้ำตาลอย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นมีพูดถึงเรื่องคอเลสเตอรอลด้วย
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงเรื่องช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือ LDL ด้วย
ครับ แล้วมันเชื่อมโยงกันยังไงครับ หรือว่าเป็นคนละกลไกกัน
จริง ๆ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันบ้าง แต่ก็มีกลไกเฉพาะของมันด้วยค่ะ คือในใบหม่อนเนี่ยก็มีสารกลุ่มที่เรียกว่าไฟโตสเตอรอล
ไฟโตสเตอรอล
ค่ะ สารพวกเนี้ยมันมีโครงสร้างคล้ายๆคอเลสเตอรอล พอกินเข้าไปมันอาจจะไปแบบว่าแย่งที่ในการดูดซึมกับคอเลสเตอรอลจากอาหารได้ส่วนหนึ่ง
อ๋อ ไปขัดขวางการดูดซึมนั่นเอง
ค่ะ แล้วก็ยังมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระอีกนะคะ ที่มีส่วนช่วยด้วย
อ๋อ ใช่เลยครับ เรื่องสารต้านอนุมูลอิสระนี่ก็ข้อมูลพูดถึงเยอะมาก พวกฟลาโวนอยด์เควซิทิน อะไรพวกนี้มันคืออะไรล่ะครับ
ค่ะ ฟลาโวนอยด์นี้เป็นกลุ่มใหญ่เลยค่ะ เป็นสารพฤกษเคมีที่พืชสร้างขึ้น พบเยอะในผักผลไม้ ประโยชน์หลักๆ ก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนี่แหละค่ะ ช่วยปกป้องเซลล์เราจากความเสียหาย
ความเสียหายจากอนุมูลอิสระที่เราได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ อนุมูลอิสระมันเป็นตัวการหนึ่งของความแก่ ความเสื่อม แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่าง
ๆ ครับผม
ส่วนเควอซิทินก็เป็นฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่ง ที่มีงานวิจัยบางชิ้นบอกว่าอาจจะช่วยเรื่องลดการอักเสบได้ด้วย
โอ้โห ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ พอเรามองภาพรวมทั้งเรื่องที่อาจจะช่วยคุมน้ำตาล ช่วยเรื่องคอเลสเตอรอลแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเนี่ย มันก็เลยส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม โดยเฉพาะเรื่องหัวใจกับหลอดเลือดนะคะ
เข้าใจเลยครับ มันเชื่อมโยงกันเป็นระบบเลยทีเดียว แล้วทีนี้ถ้าเราจะเอาประโยชน์ทั้งหมดเนี้ยมาใช้ในชีวิตประจำวันล่ะครับ ข้อมูลพวกนี้มีแนะนำไหมว่าคนทั่วไปเขาใช้ใบหม่อนกันยังไงบ้าง
มีค่ะ รูปแบบที่ง่ายแล้วก็ฮิตที่สุดเลยก็น่าจะเป็นชาใบหม่อนนะคะ
อ๋อ ชาใบหม่อน อันนี้เคยเห็นครับ
ค่ะ ก็คือเอาใบหม่อนแห้งมาชงดื่มง่าย ๆเลย อีกแบบก็คือทำเป็นผงใบหม่อน
ผง คือเอาใบแห้งมาบด
ใช่ค่ะ เอามาบดละเอียดเลย แล้วก็เอาไปผสมกับอาหาร เครื่องดื่ม สมูทตี้ หรือบางทีก็อัดเป็นแคปซูลไปเลยก็มี
สะดวกดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ นอกจากนั้นบางทีก็มีการเอาไปผสมในอาหารโดยตรงเลย อย่างเช่น เอาไปใส่ในเส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมปัง คุกกี้ อะไรแบบนี้ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร
โห ไอเดียดีนะครับ ทำให้กินง่ายขึ้นเยอะเลย แต่มันก็คงเหมือนสมุนไพรอื่นๆ ใช่ไหมครับ คืออาจจะต้องมีข้อควรระวังบ้าง
ถูกต้องค่ะ โดยทั่วไปก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังบ้าง โดยเฉพาะในกลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เช่น คนท้องหรือคุณแม่ที่ให้นมลูก
ครับ
หรือคนที่มีโรคประจำตัวแล้วก็กินยาบางอย่างอยู่เป็นประจำ อันนี้ควรจะปรึกษาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ ถ้าจะกินเป็นประจำหรือกินในปริมาณมาก
ครับผมเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ
ครับ ก็จากการคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับว่าใบหม่อนเนี่ยไม่ใช่แค่ใบไม้ธรรมดาจริง ๆ มีทั้งเรื่องสาร DNJA ที่น่าสนใจมากเรื่องน้ำตาล มีเรื่องที่อาจจะช่วยคอเลสเตอรอลแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระอีกเพียบเลย แถมยังเอาไปใช้ง่ายๆได้หลายแบบด้วย
ค่ะ การที่เราได้มานั่งดูข้อมูลเกี่ยวกับใบหม่อนแบบละเอียดละเอียดวันนี้นี่ มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดขึ้นมาเหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
คือมันทำให้คิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะมีพืชสมุนไพรพื้นบ้านอีกตั้งมากมายรอบๆ ตัวเราเลยที่มันมีประโยชน์ดีๆ ซ่อนอยู่ แต่เราอาจจะยังไม่ได้ศึกษา หรือยังไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่ในยุคนี้
อืม น่าคิดตามเลยครับ
บางทีการค้นพบประโยชน์จากสิ่งใกล้ตัวอย่างใบหม่อน อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราหันกลับไปมองภูมิปัญญาเก่าๆ หรือทรัพยากรในท้องถิ่นเรามากขึ้นก็ได้นะคะว่ามันอาจจะมีอะไรดีๆ เราให้เราไปค้นพบอยู่